คุณลูกค้าจ๊ะเลือกได้เลยนะจ๊ะแตงโมร้านฉันเนี่ยลูกละยี่สิบบาทจ้ะ
อืมทำไมแตงโมมันดูแปลกๆครับเปลือกไม่ค่อยสวยเลยอะ
โอ้ยคุณลูกค้าแตงโมมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแตงโมร้านฉันเนี่ยหวานมากเลยนะคะ
จริงเหรอครับ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะหวานนะครับ
คุณลูกค้ารับประกันเลยค่ะแตงโมร้านฉันเนี่ยหวานแน่นอน เออเอาแบบนี้ไหมคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันให้คุณลูกค้าเนี่ยลองชิมหนึ่งชิ้นคุณลูกค้าจะได้รู้ว่าแตงโมร้านฉันเนี่ยมันหวานจริงๆค่ะ นี่ไงคะ
โอ้ย แดงฉ่ำมากเลยครับ นี่น่าจะหวานนะครับเนี่ย
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วถ้าไม่เชื่อเนี่ยคุณลองชิมดูเลยค่ะ
อืม หวานมากเลยครับงั้นผมเอาสามลูกเลยครับ
เออเอาแค่สามลูกเองเหรอจ๊ะทำไมไม่เอาไปห้าลูกล่ะจะได้ครบหนึ่งร้อย
โอ้ย ผมอยู่คนเดียวครับเอาไปห้าลูกกลัวมันจะกินไม่ทันเดี๋ยวมันเสียซะก่อน
โอเคค่ะได้ค่ะงั้นรอแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
อึ๊บอืม
โอเค
ทั้งหมดหกสิบบาทค่ะคุณลูกค้า นี่เงินทอนค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เอ้ย เป็นไง
ยอด
เออ
ได้แตงโมมาเดี๋ยวผ่าแช่ตู้เย็นไว้ดีกว่า ตอนทำงานก็จะได้กินไปทำงานไปด้วย เฮ้ย ทำไมหน่อมันยัวเยียเลยวะเนี่ย หืมแถมกลิ่นก็เปรี้ยวๆอีกเหมือนแตงโมเน่าเลยอะ ถอย นางแม่ค้านี่มันหลอกขายแตงโมเน่าให้ฉันนี่หว่าคอยดูนะ ฉันเนี่ยแหละจะเป็นคนจัดการพวกแกเอง
เบ ดูดิวันเนี้ยเราขายได้เท่าไหร่
โอ้ น่าจะได้ตั้งหลายบาทนะพี่ <laughs> พวกเรานี่มันฉลาดจริงๆนะ เราแค่เอาแตงโมลูกดีๆเนี่ยให้ลูกค้ามันชิม แล้วพอลูกค้ามันจะซื้อนี่นะเราก็เอาลูกแตงโมเน่าๆเนี่ยให้มันไป
<laughs> เออว่ะจะว่าไปเนี่ยพวกลูกค้าเนี่ยมันโง่จะตายเนาะแค่เห็นแตงโมเนี่ย สีแดงๆสดสดหวานหวานๆแค่เนี้ยมันก็ยอมซื้อแล้ว
นี่ ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าเราจะได้กำไรเยอะขนาดเนี้ยดูดิกำไรเห็นเห็นเลยอะ ไหนดูดิพี่วันนี้เราได้เท่าไหร่ บวกกัน อยู่นิ่งๆดิ โอ้ยโอ้โห โคตรเยอะเลยพี่ รวยเลยเนี่ย
หอมว่ะ
ดมบ้างดิ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ร้านแม่ค้ามันอยู่ตรงนี้นี่หว่า มันหายไปไหนวะเนี่ย พี่ครับ
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือพี่พอจะเคยเห็นร้านแตงโมที่อยู่แถวนู้นไหมครับที่เป็นร้านรถเข็นนะฮะ
เออไม่เห็นนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งมาครับ คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีผมไปซื้อแตงโมจากร้านนั้นมาครับแล้วพอเอากลับไปบ้านเนี่ยพอพาดูปรากฏว่ามันเน่าเสียหมดเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะถูกหลอกขายครับ
ไหนครับ ผมขอดูแตงโมที่คุณซื้อมาหน่อย
ครับ เอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่าครับคุณ
ผมขอถามคุณได้ไหมครับ ว่าคนที่ขายแตงโมให้คุณน่ะมีลักษณะเป็นไง
ก็เป็นผู้หญิงผมสั้นๆครับ หน้าเฉียวๆหน่อยทำไมล่ะครับ
หรือว่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้น
ผู้หญิงคนไหนครับ
ตกงานแบบนี้เนี่ยจะไปหางานอะไรทำดีวะพี่
โอ้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันกำลังคิดอยู่เนี่ย โอ้ย
แตงโมเสียพวกนี้ จะเอาไปทิ้งไหนดีวะเนี่ย แถมเยอะขนาดนี้ ขาดทุนอีกแล้วกู
ไอเบ นี่แกคิดเหมือนที่ฉันกำลังคิดอยู่ปะวะ
ใช่พี่ ไป ลุย
อ้าว ซื้อแตงโมเหรอครับ
จ้ะขอซื้อแตงโมห้าลูกจ้ะ
ได้เลยครับ สักครู่นะครับ
เออ อันนี้แตงโมที่เสียเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
แล้วจะเอาไปทำอะไรเหรอจ๊ะ
ผมจะเอาไปทิ้งนะครับ ปล่อยไว้ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
เอาไปทิ้งเหรอครับงั้นพวกเราขอได้ไหมครับ
แล้วพวกคุณจะเอาไปทำอะไรครับ
อ๋อพอดีว่าฉันจะเอาไปทำปุ๋ยอะค่ะที่บ้านฉันปลูกผัก
ได้ครับ ได้ครับ สักครู่นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ห้าลูกใช่ไหมครับ
ค่ะ
หวานฉ่ำนะครับหวานฉ่ำเลย
นี่หมายความว่าผู้หญิงคนนั้นเอาแตงโมเน่ามาหลอกขายคนอื่นงั้นเหรอครับ
ถ้าเกิดให้ผมเดาก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละครับ
แล้วคุณรู้จักบ้านสองคนนั้นไหมครับ
เออผมคิดว่าน่าจะอยู่บ้านทางโน้นนะครับเพราะว่าเมื่อวานนะผมเห็นพวกเขาพากันเลี้ยวไปบ้านฝั่งโน้นนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับเออว่าแต่แตงโมนี้ให้ผมไปทิ้งไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
แตงโมครับแตงโม
เบ พรุ่งนี้เราจะหาอะไรมาขายต่อดีวะ
ก็แตงโมไงพี่เหลือตั้งตั้งแยะ
อุ้ยไม่ได้ขายซ้ำได้ยังไงเราต้องไปหาอย่างอื่นมาขายเพิ่ม
เอาแล้วพี่จะขายอะไรเรา
นึกออกแล้วเบขายน้ำมะพร้าวไง เออนี่เดี๋ยวแกเนี่ยนะไปเก็บลูกมะพร้าวที่เขาทิ้งในตลาดอ่ะเข้าใจปะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปหาซื้อน้ำมะพร้าวแล้วก็เอามาเติมไว้ให้ลูกค้าชิมพอลูกค้าซื้อเนี่ยเราก็เอาลูกที่มันเสียๆให้ลูกค้าไง
โอ้โห เฮ้ยพี่ไอเดียนี้พี่โคตรเจ๋งเลยอะ
เอ้ยแน่นอนอยู่แล้วเว้ยเออนี่เดี๋ยวตอนเย็นอ่ะอย่าลืมนะเว้ยไปตลาดไปเก็บลูกมะพร้าวมาส่วนฉันเนี่ยจะไปหาซื้อน้ำมะพร้าว เออ ต่อไปนี้นะเราก็ไม่ต้องทำมาหากินอย่างอื่นแล้วเว้ยขายผลไม้เน่าๆเนี่ยเราก็รวยแล้วมาพี่เลยว่า
น้อยไอ้พวกชั่ว นี่พวกแกยังคิดจะกล้าโกงคนอื่นอีกเหรอวะ แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
นี่จ้ะ ทั้งหมดสี่สิบบาทจ้ะ ขอบใจนะจ๊ะมะพร้าวร้านฉันเนี่ยทั้งหอมทั้งหวานถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็แวะมาซื้อได้อีกนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะคุณลูกค้า โง่เอ้ย
นี่เจ๊ หยุดขำก่อนได้ไหมมาช่วยกันก่อนเร็วๆเดี๋ยวลูกค้าเข้า
โอ้ยขาดจังหวะจริงเว้ยอีเบ
เร็ว
โอ้ย
เอาเร็วๆเติม ดีดีดี
โอ้ยอย่าทักสิวะ โอ้ย
โอ้ย เออ เก็บดี
นี่นะครับทุกคน มะพร้าวร้านนี้นี่ท่าทางจะหวานจนน้ำตาลขึ้นเลยใช่ไหมครับทุกคนดูนี่
เอ้ย
นี่
แกทำอะไรของแกอะ
เอ้ยถ่ายเลยวะหยุดถ่ายเดี๋ยวนี้นะเว้ยฉันไม่อนุญาตนะปิด
นอกจากมะพร้าวแล้วนะครับร้านนี้ยังมีแตงโมที่เจ้าของเนี่ยชอบแถมของแถมให้ลูกค้าอีกด้วยนะครับนี่ทุกคน เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
อุ้ย นี่ทำอะไรอ่ะวางลงอยู่นี่นะ เฮ้ย
นี่ นี่นะครับทุกคน ดูนะฮะนี่ที่บอกว่ามีของแถมเนี่ยนะครับนี่โปรตีนอัดเน้นๆเลยนะครับ และนี่นะครับโฉมหน้าของพ่อค้าแม่ค้าที่โกงชาวบ้านเขาไปทั่วนะครับ
นี่นี่แกพูดแบบนี้ได้ยังไงฮะพูดแบบนี้ฉันเสียหายนะ เอามือถือของแกมานี่เอามาฉันบอกให้เอามาฉันบอกให้เอามาไงเอามา
เฮ้ย เฮ้ยนี่แกทำอะไรเนี่ย ไป ไป ว้าย
ไอ้เบ้ ยืนอยู่เฉยอยู่ทำไมวะไม่มาช่วยฉันเลย
สมน้ำหน้า เอาละครับทุกคน เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมารายงานต่อนะครับผมสวัสดีครับ เป็นไงล่ะพวกแกค้าขายสุจริตไม่ชอบเนี่ยชอบเอาเปรียบคนอื่นดีนัก ทีนี้พวกแกก็เป็นนอนในคุกยาวๆเลยแล้วกัน <laughs> รถตำรวจมาพอดีเลย
โอ้ยบ้าเอ้ยไม่น่าเชื่อพี่เลยอะ
อะไรวะ ตอนทำก็ทำด้วยกันทีอย่างเงี้ยจะมาโทษฉันเฮ้ยสวยจะหายเลยเว้ย
ไปดิวะ
ไปดิวะ
เฮ้ยไปไหนจะไปไหนไปไหน มานี่
เออไม่อยากโดนจับอ่ะ ไอ้แม่
ก็พี่นั่นแหละไอเดียพี่นั่นน่ะ
ทั้งคู่นั่นแหละ
โอ้ย
พี่อ้วกดิ
<laughs>